สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พ้อกันอีกแล้วจ้า พาพี่น้องขึ้นมาเลาะเห็ดคือเก่าแล้วเนาะมื้อนี้ ลุ้นไปนำกันแต่ว่าสิหมานบ่ โอ้ เผิ้งหวาน โอ้ สองสามดอก โอ้ แม่นติ โอ้ โอ้
ดำ
โอ้ เผิ้งน้อย โอ้ย เป็นกีน้อยๆ อยู่ โอ้ แต่ไก่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งไตไก่ มามื้อนี้ก็ ขึ้นมารอบนี้ก็มากับบ่าวบันนะพี่น้อง กำลังเคลียร์เห็ดอยู่พุ้น ก็พ้อบ่าวเขต พ้อบ่าวเขตอยู่หม่องใดบุญกันอีกเลยจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ท่านน้ำมัน
รอบบ่าย รอบบ่าย
โอ้ เผิ้งหวาย เผิ้งไตไก่เพิ่นว่า
ดอกนึง
มาได้ค่ะเนาะพี่น้อง ดอกงามๆ เลย หาหมู่ก่อน บ่าวบันกะหมานนั่นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนเด้อ เห็ดเผิ้งแซ่บ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน แต่ป๊าด ดอกน้อยยังไง ดอกอ้วนตัวน่ะ
ดอกน้อย
แต่ป๊าด ได้หลายดอกแล้ว
ลองเหยียบเด้อ เอาที่ตีเด้อ
บ่นี่ นี่เห็ดเผิ้งดำนะ
เออ นี่ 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 นี่นะบักแซ่บอ่ะ
เห็ดหวาน
อย่ามัน อย่ามันเนี่ยหวาน
ป๊าด ดอกอ้วนเลยพี่น้อง
เจ้าบ่เห็นจริงเจ้าบ่เอา
โอ้ บ่เห็นแล้ว บาน
นี่เที่ยวพอ
ผมมันเที่ยวว่างกิน
เจ้
อย่าเหยียบมัน โอ้ แท้นี่
แซ่บ โอ้โห อ้วนไปว่าขาเนี่ย นี่ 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 เอาบ่แม่น
จะไปสิ
เป็นคือกันละพี่น้อง บัดแต่ที่หนึ่งเนาะ ว่า พูน
เอาแล้ว
ได้ดอกเดียว แต่ว่ามันขาวอ้วนเลย นี่ นี่ กำลังเกิด
โอ้ กำลังแม่นอยู่ เอาเนาะ
โอ้ย บ่เอาเฮ็ดจั่งใด เออ
ตัดออกหน่อยนึง
พี่น้อง หายากอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ ต่างคนต่างเคลียร์ นี่ไง มาเด้อ มาเด้อ พ่อบ่าวเขตเอ้ย บ่เห็นเห็ดติ หน้าขาว
หน้าขาวสองดอก
ไว้ เนี่ย เป็นเงาอยู่ บ่เห็นมันมักง่ายเด้ ไม่ขึ้นเลยพี่น้อง
เข้ากำ เห็ดเผิ้งเข้ากำ
เผิ้งเลือด หลายอยู่ เอากันเด้อพี่น้อง
บ่ได้เอาเห็ดผึ้งแดงเด้อ
นี่เนี่ย ใส่อีกวะ เดี๋ยวเห็นอยู่นะหัน เห็นน้ำมันอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ไง โอ้ ตาก็ได้ พวกเห็นบ่พวก มาทางพี่
เขากำ
บ่ เก็บเห็ดผึ้งดู เดี๋ยวก่อน นี่อยู่ทางหลังก็เห็นอยู่ ทางหลังไปหันนั่นเหลียวเห็นอยู่ เอาดอก เอาเห็ดผึ้ง
เอาดอกนี้ดีกว่าเนาะ
เนี่ย ขายาวซื้อเล็กสักลากอยู่ อ่อนซ้อน เห็นบ่
บ่
นี่
โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ดอกเห็ดนะ ดอกน้อยดอกจ้อยแล้วก็บ่เห็นเนาะ
สี่ตา เห็นบ่
เออ เห็นอยู่ ดอกซ้ำนี่ก็ได้
สองดอกได้เลยนะ เออ
อันนี้แม่นติเนี่ย
แม่น
โอ้ หว่านใบตองพี่น้อง
นี่อีกอะ เห็นบ่น่ะ
หว่านใบตอง
โอ้ย
นี่ดอก
งามเนาะ แม่น เอาก่อน เอาเลย
เอาก่อนพี่น้อง เห็นแล้วบาดนะ โอ้ย มีแต่ดอกเป็นตาแซ่บ
บอกแล้วว่าอย่าหนีข้างเมีย ถ้าหนีข้างเมียบ่เห็นดอกเห็ดอะ บอกแล้ว
เออ คันดอกนี่สิใครนี้ก็พอเหลียวเห็นนะพี่น้องนี่
นี่ดอกนี่ ไตไก่กับเห็ดผึ้งเขา เห็ดพ่อเห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ไหน
อยู่ใต้ใบตองหายาก
ยังน้อยอยู่ติ โอ้ย ยังน้อยอยู่เนาะ
นี่ตัวนี้ขึ้น ปกไว้ก่อนบ่
อันนี้ปกไปก่อน เอาดอกเดียว
เอาดอกเดียว
อิหยังกันเนี่ย
ใช่ละ
เห็ดผึ้งแซ่บนะ
โอ้ เห็ดผึ้งแซ่บ
ผึ้งเขาเลยนะ
ขาเหนียว
โอ้ ดอกน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย มันติดดินอยู่
เอาได้บ่
เอาเลย คือเห็นล่ะ ตาดีแท้ล่ะ
นี่ดอกบ่เห็น
ติ เหยียบติ
เหยียบนะ อยู่นำทางเนาะ บ่เกิดไกลทาง เกิดอยู่นำทางก็เหยียบเลย ย่างมาฮอด
ดอกหมวกนิดหมวกร่อน
เอา
อ้าว
นี่มันหยังคือเป็นสิ เคลียร์กันแล้ว เคลียร์ออกเลย เคลียร์มันกันนะ ถือผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ย หมวกหลุด
หมวกกระดุดไว้ไว้ นี่ก็สงสัยอยู่ตัว
แม่น
หมวกตกใส่ล่ะ
หมวกอยู่ในตา
อันนี้คือบ่เอาโลด
เอาอยู่บ่
เอาโลด
นี่ปล่อยก่อนหน่อย
เอาเลย สูนเลย
เนาะ อ๋อ หลายอยู่จ้ะ หลายปู
โอ้ โอ้ โอ้
กำลังออกพี่น้อง บ้านไหนนี่ ไม่ทับตินะ
ติ สิแม่นตัว บ่เห็นเด้ เอาเลย ใส่ให้มันเดียวมันทั่ว อันนี้เห็ดกินบ่ได้เด้อจ้ะนี่ ถ้าเห็ดอันนี้ออกจักหน่อยเห็ดระโงกก็ออก ทั่ว เป็นน้ำๆ ซะละ
โอ้ หมู่อยู่ไสเนาะบาด
หมู่อยู่ตา ได้แล้ว อย่าเหยียบเด้อนั่น
ใช่ล่ะ ก็ต้องเห็น
นั่นละ โอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย มึงดู มันเหลือใจแท้
จับดอกเห็ดเลยเด้อพี่น้อง หมวก
ว่าบอกว่าอย่าเหยียบเด้อ นี่ค่อยๆ เด้อนี่ นี่ มองนี่ค่อยๆ เลยเด้อนี่ เออ ค่อยออก คุณล่ะพี่น้อง
อ๋อ นี่ก็แม่นตัวนี้
เอ้ย แม่นไปเบิดละ
หน่อบักใหญ่เด้
แม่น โอ้
แม่นอยู่ดีอะพี่ ปาด มาซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย รอบบ่าย เอาบาดนี้
เอาทางไหนก่อน
เอาก่อน นี่ มันสิล่ม
มาไหนมาหานี่
มันสิล่ม สามดอกนะพี่น้อง สี่ดอก ห้า หก เจ็ด
ต้องให้หัวหลุดกับปานนั้น มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ โอ้
เห็นแล้ว
หาก่อน หาก่อน หมู่มันต้องอยู่นี่ละ
เก้า
เออ
10 11
เออ
12 13 ดอก
มันไหลมาพอ
14
คือเชื่อหมวกกินกันดิ
15
โอ้ จุ่มนี่จุ่ม
16
17 แต่ดอกน้อยมันติดไปก่อน
17 ดอกพี่น้อง
เอาเคี่ยวมันก่อน เอาอีกกันดิ
เอ้า นั่น มีสองดอก 19 ดอกพี่น้องเอ้ย
ค่อยๆ ค่อยๆ เห็นบ่
เหลือหน่อยนะ
นี่แหละแซ่บ หมู่เดียวกันเลยพี่น้อง
นี่ใกล้ๆ กันนี่แหละพี่น้อง 19 20 21 ดอกพอดี
โอ้ คุณน่ะพี่น้อง หัวนี่ หือ สูนบาดเดียวหมวกหลุดค่อยเลย ดอกเดียวมันติ
ดอกเดียว
งามเนาะ หมู่คือบ่มี
ขึ้นแบบขี้ดินแตกเลยพี่น้องเอ้ย
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ เห็นบ่ โอ้ ดอกงาม
โอ้ย คือเห็นดอกเดียวเนาะ
เขากำเลยนี่ สองดอก เขากำ กำลังเป็นจีเลย
ออกจากตาสิบ่นะ ตาคือเลิกอยู่
พี่น้อง มันกำลัง ฮะ
เป็นพี่น้อง
เอาเบิดแล้วเฮา
พูดอะ สี่ดอกเลยอันนี้
ปกไว้ ปกไว้
ออกจากตาสิบ่นะ ตาคือเลิกอยู่
พี่น้อง มันกำลัง ฮะ
เป็นพี่น้อง
เอาเบิดแล้วเฮา
พูดอะ สี่ดอกเลยอันนี้
ปกไว้ ปกไว้ ดอกน้อยอยู่ ดอกเป็นจีอยู่
โอ้ย มันฟู แดงแดงดิ โอ้ย ย่างขวมไปขวมมาพี่น้อง
เหยียบซะบ้างนั่น สามดอกพุ่น
บ่เหยียบดอก เตะหักเบิดเลย บ่เห็น
โอ้ย ว่ามาแต่ไสวะติ
โอ้ย เงือดไหลพี่น้องเลย
เห็ดเขากำ เออ เห็ดหยัง เขาขาได้ ถึงเลือด ปาด เป็นแมงบุ้ง
พออยู่แต่พี่น้อง เดี๋ยวจะต้องพกอีกดอกหนึง มันมีแต่ตัวน้อย เดี๋ยวมันติดเสีย เดี๋ยว
เออ เออ เดี๋ยว
มีแต่ตัวน้อย พอไปก่อน
เก็บไว้ให้มันปูพี่น้อง
สามดอกซ้อนเลย
โอ้ย คนหนึ่งอยู่ในป่า โอ้โห มันปู
ดอกยังเชื่อครับ
กำลังกีหน่อย
นี่ก็สิตกไป นี่จะเห็ดเผิ้งหวานพี่น้องเอ้ย บาดนะ
นี่คนเหยียบ คนเหยียบพี่น้องเปเลยนี่ นี่ดอกนึง ป๊าด เฒ่าถิ่มกะหลาย ว่างั้นเขาเหยียบ ว่าเขาเหยียบสองดอกแล้วลูก โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยนั่นน่ะ มาเบิ่ง เห็ดผึ้งเห็ดมานี่
แม่นอีหลี อ๋อ นี่ตัวน้อยหัวนอนงอระยังอยู่พี่น้อง
โอ้ เผิ้งคาม ว่าแต่จับถืก
เปลี่ยนสีเลย
เป็นหมู่ตัว มันก็ได้เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ดอกงามๆ ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก มันใส่ละ มันเหยียบแล้วบ่ ครับ เปลี่ยน แม่น หมอกเห็ดหมอกนั่น ป๊าด อ้วนแท้ <laughs> ขาเลย นี่ปลาหยานี่ โอ้ บอกเห็ดเผิ้งแซ่บพร้อมดอกเนาะ เอาหน่อยเอารถ งามปานเห็ดเผิ้งเขาเถอะ ขาวจันทานเถอะ โอ้ โอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้โห นั่น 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 เห็นบ่ ดอกเดียว อ๋อ ออกไปจังได๋มันหก นี่คือเห็ดผึ้งหวาน โอ้ ดอกแค่ไปใส่ยังตะขา เขากำ เขาขา กำลังเป็นจีเลย เออ ปาดโถ โอ้โห ทางพุ้นเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งเล็บหมาพี่น้อง นั่นแหละ
มาเดี๋ยวนี้
โอ้โห ยังเล็บหมาก็ได้ติ
มันเจาะคน มันเจาะ ตายง่อยๆ อยู่นะ
จุดจี
โอ้ มันขึ้นบ่ได้ หญ้าหัดอยู่
อีหยังของเห็ดเลย
โอ้
โอ้โห เห็ดผึ้งเลย แค่ได้เห็ดแล้วพอเห็ดผึ้งสั่นไปน้องนี่ นี่ ดอกนี่ นี่แม่ อยู่น้อยๆ แล้วนี่
โอ้โห บ่เห็นนะพี่น้อง ดอกน้อยแล้ว ดอกพอดีพอดีเลย น้องเก็บประมาณพี่น้อง รอบค่ำก็ยังหมานอยู่
โอ้ย คนหมานเนาะ หมานคือเก่าแหละ โอ้โห เป็นไง เห็ดเปาะเนาะ
จัง
ได้อยู่ ได้อยู่
แกงได้อยู่ ว่าเพิ่นแกง
โอ้โห นี่ดอกนี่
ใบตองอันนี้อันหนึ่งนะ
ใส่
ต้น
แม่นดอกเห็ด นี่ก็แม่นเอากินมัน
เอ๊ะ แม่นเลย
เอาไปทางเอา โอ้ มันหกหลายพี่น้อง พูดในนี้พี่น้อง งามคักพี่น้อง
จะบอกไหว
ดอกหนึ่ง เพีย เป็นเงาอยู่เพีย ปาดโธ่ ขาบักอ้วนเลย
เห็นดอกเดียวพี่น้อง เพิ่งขาโคน
บ่เน่าดอกว่าขาเรา
บ่เน่า บ่เน่า ดีอยู่นะ เพิ่งเห็นอยู่
คลิปนี้ก็โชคกะหมานคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง มาเห็ดผึ้ง เอาแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเฮาสามคนกันเด้อจ้ะ สารพัดเห็ดผึ้งจ้ะ
แต่ว่าทางในมีหนอนนี่ครับ
อันนี้ของบ่าวบัน อันนี้ของพ่อบ่าวเขต อันนี้ก็จะเป็นของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ
รอบ
มาค่ำก็ได้
บ่เห็นหุ่งแล้ว
<laughs> ค่ำก็มา ยามมันออก ถ้ามันบ่ออกก็ถ่าให้มันออก ออกก็ต้องมาเก็บ แต่จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเฮาสิได้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณเอฟซีทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใยเนาะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพ่อจ้าพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องไปลุยอีหยัง สำหรับคลิปนี้เฮาสามคนลากลับบ้านละค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ